สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของท่านสำหรับเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ อาจารย์เดียจับได้ไพ่สองเหรียญค่ะ ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นะคะ จะต้องใช้ความคิดศึกษาข้อมูลมากๆ แล้วก็ชั่งใจดีๆค่ะ ให้ท่านเชื่อบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่เพศหญิงไว้นะคะ เพราะว่าเพศหญิงหรือความเป็นหญิงจะทำให้ท่านมีการพัฒนาเกื้อกูลท่านในเรื่องของการเงินได้ดี พยายามที่จะทำสิ่งใดต้องใช้ความคิดมีระบบระเบียบให้มากค่ะ การเงินของท่านในเดือนนี้ถึงจะรุดหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าหากท่านต้องการทราบดวงของท่านเพิ่มเติมโดยละเอียดนะคะ ก็ง่ายๆเพียงนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออก เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังดวงรายละเอียดของท่านในเรื่องการเงินสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ